อัจฉริยะเผยข่าว DSI ไม่อยากรับทำคดีแตงโม พร้อมเผยสาเหตุ ต้องบอกเลยว่ากรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดัง เหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ซึ่งเวลาก็ผ่านมาเกือบจะ 3 เดือนแล้ว แต่ตอนนี้คดีการเสียชีวิตก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะพร้อมด้วยทีมนักประดาน้ำพยายามค้นหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของแตงโมอีกครั้ง บริเวณจุดที่นักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกเรือจมน้ำหายไป ทั้งนี้อัจฉริยะได้ประกาศบอกว่าให้รอฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ได้ทางช่อง YouTube ของตนเอง โดยอัจฉริยะได้อัดคลิปความยาวประมาณ 30 นาที ซึ่งเป็นการพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ที่หลายคนตกใจมากก็คือ ช่วงท้ายก่อนจบคลิปอัจฉริยะได้พูดถึง DSI ว่าสื่อมวลชนและชาวโซเชียลทุกคนรวมถึงคนไทยทั้งประเทศช่วยกันผลักดันให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีน้องแตงโมเป็นคดีพิเศษเพราะผมทราบจากคนวงในมาว่าอธิบดีท่านไม่อยากรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษเพราะไม่อยากขัดใจกับตำรวจผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จะปิดคดีของแตงโมไปแล้วแต่หลายๆคนก็ยังคงสงสัยและมีการตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ